ครับมื้อนี้สิพา มาเบิ่ง แก้ปัญหา ไก่ฟักไข่บ่พร้อมกันครับ เพราะว่าบางทีมันมีไก่มาไข่ซ้อนถิ่มไว้ในขณะที่ ไก่เริ่มฟัก แล้วก็แม่ใหม่ก็มาไข่ซ้อนนะครับ เราก็ช่วยมันโดยการ ให้มันฟักได้เร็วขึ้นให้มันแตกเบาะออกมาได้เร็วขึ้นครับ ก็คือ มันมีเบาะไปแล้วบางส่วนบัดนี้มันเบาะบ่ทันกันนะครับเรามาเบิ่งไข่อันใดที่มันเริ่มเจาะไข่ อย่างเช่นแบบนี้ มันเริ่ม นี่มันแตกนะครับนี่ เห็นบ่น้อ มีรอยแตกอยู่นี่ เดี๋ยวเอาเบิ่งตัวใหม่อันที่มันชัดเจน ครับ แบบนี้นี่ครับรอยแตก มันก็ชัดเจนนะ อันใดมันแตกนะก็คือ นี่ตัวนี้คือกันนะ คือมันพร้อมที่สิเบาะแล้วนะครับ เราก็สามารถ เฮ็ดให้มันทันกันได้เลยโดยบ่ต้องไปรอ จัก 2-3 มื้อ ที่ว่าอันนั้น เราก็ช่วยโดยการเคาะไข่ได้เลยครับ ถ้ามันเพราะว่าลูกที่บางส่วนที่มันออกก่อนแล้วมันก็สิ จั่งใดล่ะขาดอาหารเพราะว่ามันต้องอยู่ในนี้จนถ้าหมู่มันเบาะเบิด ผมก็ เคาะซอยมันได้เลยนะครับ ผม บ่ได้อันนั้นนะครับ ผมก็สิเคาะ เคาะแบบนี้เลยครับ ดีดเลยก็ เฮ็ดให้มันแตก ปกติผมสิ จับมือหนึ่ง เคาะมือหนึ่งนะครับนี่มันก็สิเป็น รอยร้าวๆแบบ รอบ นะครับ เราสามารถปอกออกได้เลยก็ได้บ่ซั้นก็ไว้ให้มัน แคะของมันออกมาเองได้นะครับ อย่างนี้ตัวนี้ 2-3 หน่วยนะครับ เราก็บ่ต้องรอเวลานะครับ อายุมันได้ก็ ออกได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ เฮ็ดให้ ไก่มันบ่ทันกันครับ ก็ นำ เสนอไว้ เพียงส่ำนี้ครับซอยเราปอกเลยก็ได้ครับ ปอกเลย ให้มันออกมาได้ ครับ ก็ภายใน นี่ละอีกบ่จักชั่วโมงมันก็ออกมาเลยครับ บัดนี้ ก็อยู่นำนี้เราก็สามารถ ปลง ลูกที่ว่ามันเบาะก่อนหน้านี้แล้วก็ ตัวนี้ได้พร้อมๆกันโดยที่อันโตเบาะก่อนก็บ่ขาดอาหารโดน โตเบาะใหม่ก็แข็งแรงทันกันสามารถเอาลงจากรังได้พร้อมกันเลย ครับผมก็แนะนำไว้เพียง ส่ำนี้ครับมื้อนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ